สวัสดีจ้าผู้จัดการบ้านครัวอิตาเลียโนจ้า นี่ก็เป็นคลิปออกนอกบ้านครั้งแรกเนาะ <laughs> ของผู้จัดการบ้าน เบิ่งบรรยากาศโลด ปิดแต่ผู้จัดการบ้านนะว่าหมาก็ไปพร้อมน้องปะก็โก้ก็ออกครั้งแรกคือกัน ไม่โอ้ สิพากันไปซื้อของ เออ ซื้อของนอกบ้าน สิไปห้างเอเชียนะไปซื้อบักพริกบักไผ่ เบิ่งบรรยากาศวันเสาร์ดูนะ นำถนนหนทางเงียบกริบ เบิ่งบรรยากาศดู บ่ค่อยมีรถจริงๆผู้จัดการบ้านก็บ่อยากออกมาดอกเนาะ ปกติจะให้แฟนออกไปซื้อบัดนี้ของมันบักพริกมันบ่มี เราซื้อบ่ถูกใจของอยู่นี่นะ ลูกก็ไปนำหมาก็ไปนำแต่ว่าก็บ่ได้ลงไปดอกเจ้าของสิเข้าไปในห้างผู้เดียวอะนะ บ่รู้ว่ามันสิเฮ็ดคือกันกับห้างคาฟูบ่นะบ่รู้ โค้งเค้งโค้งเค้งแหน่จักหน่อยเด้อกล้องก็ได้เพราะว่า บ่ได้ใช้ไม้กันสั่นน่ะนะ เอามือถือเอา เบิ่งบรรยากาศโลดพุ่นนะ บ่ค่อยมีรถแล่นปานใดเด้เพราะว่า ต่อให้เขาปล่อยให้คนออกได้แล้วแต่ว่า ก็คือว่าล่ะเนาะมันก็บ่ได้หายไปเนาะอันโรค โควิดนี่ก็ได้ เบิ่งบรรยากาศนี่ทางออกออกซอยนอกบ้านนี่ทาง สิไปใส่ถนนใหญ่อะนะออกไปเรื่อยๆออกจากบ้านมา ฟ้าวไปฟ้าวมาฟ้าวซื้อฟ้าวแล้วนะก็สิว่านี่แหม
Il y a de la marche, il y a
Pourquoi?
Ici, on est, on est vert ici.
คอนเน่บ่ที่ problème non problème
Hein? Ici, à Paris, tout ça, beaucoup de problèmes. Ici, non problème. Ici, non beaucoup. Parce que vu masque, un masque, deux masques.
เห็นว่าฟ้ามาจุดตะเหลือแฟ่แมทเห็นว่า โอเค
Tu vas monter dans, tu monter dans l'autobus, il faut le masque. Tu vas non monter. Si monte l'autobus, le masque.
เป็นครึ้มๆมื้อนี้เป็นบ่อันนั้น บ่มีแดดมื้อนี้ครึ้มมืดตึ๊บเลย ครึ้มๆคือฝนสิตกนี่ สิไปหาร้านขายของเอเชียนะหาซื้อบักพริกบักพายพวกขนมจีนพวกหยังมาไว้กัน มันหมดแต่โดนแล้ว บัดนี้ก็สิได้ไปคือบักพริกมันหมดอันอื่นหมดนั่นบ่เป็นหยังแต่บักพริกมันหมดนี่มันขาดบ่ได้นี่เนาะ บักพริกเนาะเอาไว้ตำนั่นตำนี่นี่แหล้วแม่โอ้หมดเกลี้ยงหมดเสียงก็ยังวะ เลยต้องไปซื้อเอง สั่งผัวซื้อนะมันบ่ได้ดังใจดอก รถก็บ่ค่อยแล่นปานใดเนาะรถก็บ่อันนั้นปานใดมื้อนี้วันเสาร์ คนบ่ค่อยออกมาปานใดดอกแต่ว่าก็มีอยู่ เขาเจ้าสวมแมสสวมหยังอะนะขี่รถออกมาเออก็ดีใจนำอยู่ที่เขาใส่ปกติมันสิบ่ใส่ไงซุมฝรั่งนี่ อ่า มันสิบ่ใส่ มันเห็นเฮาใส่มันว่าเฮาป่วยด้วยซ้ำพู้นแหล้ว ผู้ลางคนก็ใส่ ย่างนำถนนถนนหนทางจั่งซี้นะ อ่าผู้ผู้บ่ใส่ก็บ่ใส่หั่นล่ะก็ยังมีอยู่ อ่า แต่ว่าแฟนว่าอันโซนหม้องที่อัน <coughs> ผู้จัดการบ้านอยู่นี่นะมัน มันเป็นสีเขียวว่าซั่นคล้ายๆว่าปลอดหั่นล่ะปลอดปลอดเอ่อ ปลอดเชื้อหั่นล่ะเว้าง่ายๆถ้าแต่ว่าก็ป้องกันไว้ ก็คือคือว่าล่ะเนาะป้องกันไว้ เฮาบ่ประมาทโซนมันหนักๆพู้นมันอยู่ปารีสพู้นซั่นแฟนว่าอันนี้หนักเลยนี่ ติด เดี๋ยวไปนำถนนหนทางเขาเจ้าก็ใส่แมสอยู่เด้ แต่ก็บ่ได้ทุกคนดอก ผู้ใส่ก็ใส่ผู้บ่ใส่ก็บ่ใส่หั่นล่ะเออ เอารถไฟรถไฟมันแล่นเขาเจ้าก็มาปั่นจักรยานเขาเจ้าก็มาอันนี้อยู่ ผู้ ผู้ใส่ก็ใส่ล่ะเนาะแมสผู้บ่ใส่ก็บ่ใส่หั่นล่ะเออ นั่นเห็นบ่ ผู้เฒ่าผู้ส่วนมากผู้เฒ่านี่ล่ะสิใส่เห็นบ่ออมเด้อออมทั่วออมแล้วตู้ชูแมสเห็นไหมมาเคกัน
Hein?
ออม สิปั่นแมส
Maintenant là-bas pour vélo, c'est tout. Après la route.
มื้อนี้ครึ้มครึ้มคือฝนสิตกนี่ล่ะยังวะแต่ก็บ่ทันได้ตก ครึ้มครึ้มแดด อ่อนๆนั่นนะ
Ouais, c'est beaucoup la place pour Mario maintenant le vélo. Non, le moto là-bas.
เอ้าบักอันนี้มันมาเสนอบักชิงโตมันมานำดูบักชิงโต เบิ่งดูมันมาเสนอหน้าอยู่หน้ารถนี่ เออมันมาเบิ่งทางถนนหนทาง พ่อขับรถดีบ่ถ้าขับบ่ดีมันเอาตีนเขี่ย ขับดีๆเด้อพ่อเพิ่นล่ะมาให้กำลังใจพ่อขับรถบักอันนี้ ขับดีๆเด้อป้าป้าสิว่าล่ะติ เอ้า มาดมแม่ทำไม <laughs> เอ้าแม่ใส่แมสลูกแม่ใส่แมส แม่จ๋าใส่แมสเนี่ยเห็นไหม ดูผมสิครับผมก็ลุ้นทางไปด้วยครับผม ผมเป็นสิงโตครับ สิงโต นี่
C'est le château, ça s'appelle le Fort Carrière.
ผมมาให้กำลังใจพ่อครับพ่อขับรถดีไหม ผมก็ ดูทางไปเรื่อยๆ
Un jour, on peut venir le visiter si tu veux.
มื้อนี้วันเสาร์รถก็บ่ค่อยหลายดอก
Derrière, par contre, voici, allez.
หนูบอกปาโก้ไปอาชีที่ลูก ปาโก้อาชีชันตี้ กูเช่ กูเช่เลยลูก จอดติดไฟแดง ใกล้สิฮอดร้านขายของเอเชียแล้วเออ เบิ่งบรรยากาศเนาะเบิ่งไปเรื่อยๆรถก็บ่ค่อยหลายมื้อนี้วันเสาร์เสาร์อาทิตย์รถบ่ค่อยหลาย ไอ้ให้เบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้ถ่ายทำนอกสถานที่มื้อนี้ <laughs> คนก็ออกมาใช้ชีวิตตามปกติแหล้วนะแต่ว่าทุกคนก็ต้องปิดแมสคือว่าแหละ มาแล้วเลี้ยวมาแล้วมาตอนนี้ ถึงแล้วร้านเอเชีย
C'est problème, je fais le tour. Hein.
นี่ร้านเอเชียนี่ป้ายเหลืองๆนี่ นี่ ละบรรยากาศเดี๋ยวเอามาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า
T'as compris?
สำหรับที่นี่
C'est problème, attends, je vais me garer là.
สวัสดีเนาะ
Oui, pas de-